ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำไก่หลงดง หลงไปไหนไม่รู้ไก่นี่ก็จะเป็นไก่เนื้อหรือไก่บ้านก็ได้นะครับเนี่ยครึ่งตัวเอาปีกกับน่องออกไปแล้วนะครับ จะไปทำอย่างอื่น สำหรับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมดีๆจากอายิโนะโมะโต๊ะรออยู่ที่เพจอายิโนะโมะโต๊ะ Home Cooking เล่นกิจกรรมแล้วก็อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากเพจโหน่งโชว์มีรางวัลพิเศษพิเศษรออยู่ ไก่หลงดงวัตถุดิบหาไม่ยากนะครับหาซื้อได้ทั่วไปแต่สิ่งสำคัญนี่เลยนะครับผงชูรสอายิโนะโมะโต๊ะ เพื่อเพิ่มความนัวความอร่อยขาดไม่ได้เลยสิ่งนี้
Okay.
ไก่ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ กระเทียม หอมแดง ข่า ตะไคร้ พริกแห้ง พริกแดง พอ เครื่องแกงที่โขกไว้นะครับก็จะเอามาคั่ว ไม่ต้องใส่น้ำมันเลย คั่วในกระทะนะครับเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมัน คั่วให้หอม ตอนนี้กลิ่นเครื่องแกงก็ หอมมากเลยนะครับ หอมมากหอมมาก แต่แล้วก็จะใส่ไก่นะครับไก่ เนี่ยโอ้ทั่วเลย โอ้แกงรถซิ่งผ่านหน้าบ้าน ไก่พอตึงๆนะครับก็จะใส่ น้ำปลาร้า น้ำเปล่า น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรสอายิโนะโมะโต๊ะนะครับก็ใส่ไป1ช้อนชา ก็จะเคี่ยวให้น้ำงวดเลยนะครับไก่จะได้นุ่มๆน้ำงวดดีแล้วนะครับตะไคร้ซอย ใบมะกรูดฉีกใบกระเพรา ตอนนี้เราก็จะคนกันนะครับ กลิ่นหอมมากเลย เสร็จแล้วก็ปิดไฟ ตักใส่จาน ไก่หลงดงพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ หอมๆกันเลยนะครับไก่นุ่มๆไก่หลงดงขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้ก็มาเจนนี่นะครับ แนวสมุนไพร เผ็ดๆกลมกล่อมหอมๆนี่ครับดูหน้าครับดูหน้าครับ นี่ อย่างนี้เจนนี่กินได้นะครับ ไปครับไปครับไปครับโอ้ ไม่ว่าจะเมนูไหนๆแค่มีอายิโนะโมะโต๊ะติดครัวไว้ก็อร่อยได้กลมกล่อมทุกเมนูเลยนะครับ ติดตามเมนูเด็ดๆจากทางอายิโนะโมะโต๊ะได้ที่เว็บไซต์อายิโนะโมะโต๊ะหรือ Facebook อายิโนะโมะโต๊ะ Home Cooking ใส่อายิโนะโมะโต๊ะช่วยประสานรสชาติให้อร่อยกลมกล่อม